สวัสดีครับทุกคน อันนี้เรามาทำไว้แกล้งเพื่อนเฉยๆครับ เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นนะครับว่าเพื่อน เขาคือใครชื่อว่าอะไรครับ เป็นไง ผมสร้างไว้เอาไว้แกล้งเขาเฉยๆครับ ไม่รู้เขาจะรู้เปล่า ตอนที่ผมเล่นอะผมเจอนี้ด้วย ผมก็ โคงแมง ของโคงแมนเนี่ยครับ เขาชื่อว่าโคงแมนครับ เพราะว่าเป็นโครงกระดูกบวกกับสไปเดอร์แมน แมงมุมของโคงแมน ตัวอะไรอ่ะ ทำไมเดินเร็วจัง ฮะ ฮะ ชาวบ้าน โอ้ ตกมาได้ไงวะ ชิมพานซินิปานานีนี่ อ้าว แล้วผมก็หลงเลย หลงแล้วกู ใช่ข้างบนเปล่า ทางลัด ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่อยู่ใช่อยู่ ผมก็มาเล่นมาแต่มาแกล้งเพื่อนเฉยๆครับ วันนี้ผม สมัคร เอามานี่สู้ลืมไป
ของเราอ่ะเป็นการ X กัน
ไม่เห็นอะไรผิดปกติจริงด้วยแค่หน้าจอแบบเนี้ย มาแกล้งเพื่อนนั้นก็เธอ เรามาแกล้งเพื่อนกัน ดูกันในอนาคตนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นอะไร อื่นอื่นอื่น ตุ้งตุ้งซาหัวตาตาซาหู ทุ่งทุ่งซาหูตาตาซาหู ยิงยิงดุนมันบุนดุน อาจจะได้แกล้งคุณผู้ชมก็ได้นะคะว่าสร้างบ้านในโลกเนเธอร์แล้วก็แบบมานอนอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่ตาย อันนี้อาจจะเป็นมุกแกล้งคนก็ได้ครับ แกล้งเฉยๆไม่รู้ครับ จะมาใส่ ทุกคนสงสัยไหมทำไมตอนเช้านี่ผมแอบโหลดมอดมาครับ มันก็เลยตัวสว่างไปเรื่อยๆครับผม แต่ผมก็ยัง ขอโทษที่ ทำความไม่สุภาพครับ ไม่สุภาพเลย สาวขี้โม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดภาพ ผมเขียนอันนี้เสร็จแล้วนะครับ แต่ผมไปดูบ้านตัวเองก่อน ไม่ทุกคนเห็นนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่ผมรอดูเฉย เขาพูดผิดในคลิปมาเขาทำอะไรสักอย่างนี่แหละนั่นในบ้านผม
ระหว่าง T10 กับ Fast Forward
โอ้
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้รถเป็นรถใหม่ทั้งคัน
อันดับแรกคือเรื่องของความพร้อม
ครับ
รถใหม่ได้เปรียบ
เมื่อกี้ผมเดินไปในห้อง ทุกคนครับมันไม่เกิดอะไรขึ้น